มีหลายคนที่เขาเฝ้ารอวันนี้คุณผู้ชมครับอยากจะให้ดอกไม้กับคนที่เรารักดอกกุหลาบราคาเป็นไงบ้างไปสำรวจตลาดกันหน่อยครับที่เชียงใหม่นะฮะเขาบอกปีนี้เนี่ยราคาดอกกุหลาบเนี่ยถูกกว่าปีที่แล้วนะอืมก็ถือว่าดีสำหรับคนที่ไปซื้อคุณผู้ชมร้านค้าดอกไม้สดที่ตลาดดอกไม้ต้นลำไยในตัวเมืองเชียงใหม่ครับร้านค้าเนี่ยเอาดอกกุหลาบมาสำรองเอาไว้ก่อนนะลูกค้าต้องมาซื้อเยอะแน่กว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
สี่หมื่น ดอกเพื่อทยอยส่งให้กับลูกค้าที่สั่งเอาไว้ล่วงหน้าและลูกค้าที่มาซื้อที่หน้าร้านนะครับแหมคึกคักเลย
ใช่ ซึ่งปีนี้ร้านดอกไม้สดหลายร้านในตลาดต้นลำไยแห่งนี้นะคะ เขาบอกว่าขายในราคาถูกลงกว่าปีที่ผ่านมา และยังมีดอกไม้หลายชนิดให้เลือกพร้อมกับหลากหลายสีสันเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าดอกที่ได้รับความนิยมก็คงหนีไม่พ้นดอกกุหลาบใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ปีนี้เขาจะเน้นไปที่ดอกสดสดใหญ่ๆ เออสีแจ่มแจ่มแจ๊ดแจ๊ดแบบนี้ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะสีแดง
ครับ
ให้คนที่มาเลือกซื้อรู้สึกอุ้ยคุ้มค่าจังเลย ดอกก็ถูก ดอกใหญ่แล้วก็ดอกแดงสดด้วย คนที่ได้เขาก็จะอิ่มใจไงคะ
อ่า
ได้ดอกกุหลาบสีแดงไปสวยงาม อัพรูปลงโซเชียลกันได้
ใช่ครับอย่างเช่นคุณพรพันธ์มโนปันนะครับเจ้าของร้านพรพันธ์หรือว่าร้านป้าพันธ์กุหลาบดอยนะฮะที่สั่งซื้อดอกกุหลาบจากชาวสวนบนดอยสูงนะครับบ้านบวกเต๋ยในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นแหล่งปลูกกุหลาบใหญ่ที่สุดของเชียงใหม่และมีคุณภาพด้วย ทางคุณพรพันธ์บอกว่าปีนี้เนี่ยสำรองดอกกุหลาบเอาไว้มากกว่า สี่หมื่น ดอกแต่ว่าดูราคาแล้วขายถูกกว่าปีที่ผ่านมานะดอกกุหลาบหนึ่งกำมือประมาณยี่สิบห้าดอกเนี่ยขายแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองนะปีที่ผ่านมาเนี่ยขายกำจำนวนเท่ากันเนี่ยยี่สิบห้าดอกเนี่ยสองร้อยบาทก็ถูกลงแปดสิบบาทต่อกำนะ
อืม ใช่เออปีนี้ถูกลงนะคะ
ถือว่าถูกเยอะนะ
เพราะอะไรเศรษฐกิจเหรอคะ
ใช่
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเหรอ
ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่ายังดีนะวาเลนไทน์ไม่ตรงกับเลือกตั้งเลือกตั้งเขาชอบให้ดอกกุหลาบกันใช่ไหม
หรือว่า อ๋อแพง
มันแพงอันนี้มันอันนี้มันล่วงหน้าไปแล้ว
เออ